สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็น ทางเดินที่เดินประจำค่ะ ไม่มีคลิปอะไรก็ นี่แหละค่ะ ในหมู่บ้าน It's small village small village uh, uh, my uh, my apartment in small village here on the way to the for shopping for buy food เดินไปซื้ออาหารค่ะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ คลิปแถวบ้านนี่แหละค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะอพาร์ตเมนต์เล็กๆนะคะ น่าอยู่ค่ะ ต้นไม้ก็ไม่มีใบแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะเริ่มแตกใบ ทางเดินค่ะ ระหว่างทางเดินก็ถ่ายซะหน่อย ทางเดินลงนี่ก็เป็นเนินลง เดินขึ้นก็จะเหนื่อยนิดหน่อยค่ะ เป็นเนินเล็กๆ เป็นเนินก็ ถ้าได้หิ้วของเยอะๆก็ หอบอยู่ค่ะ เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะมีรถเมล์วิ่ง แต่ตอนนี้รถเมล์ก็เปลี่ยนไปเป็นเส้นทางอื่น ถ่ายไปทำพรีเมียร์ค่ะ ไม่มีอะไรลงก็เอาไปลงพรีเมียร์แล้วก็ใส่เพลง เพื่อให้ มีคลิปอะไรลงค่ะ ไหนๆก็ เดินแล้ว เป็นทางค่ะ มีแดดค่ะ วันนี้แดดดีดี เมื่อก่อนก็จะมีรถเมล์วิ่ง แต่ตอนนี้เขายกเลิกแล้ว เส้นนี้ เขายกเลิกไปอีกเส้นหนึ่ง ถนนอีกเส้นหนึ่ง ถ่ายไว้เป็น ให้มีคลิปในหมู่บ้านที่เราอยู่ ลงในช่อง เผื่อวันหนึ่งเราไม่ได้อยู่ตรงหมู่บ้านนี้เราก็ยังมี เป็นที่ระลึกไว้ค่ะ ก็ เอาไปใส่เพลง ใส่เพลงทำเป็นพรีเมียร์สัก สิบห้านาที เดินนี่ก็ใช้เวลาประมาณ สิบนาทีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเดินกลับด้วย ก็เดินไปเดินกลับก็ได้แล้วค่ะ พรีเมียร์หนึ่งหนึ่งคลิป นี่ค่ะ เนี่ย เราก็เดินลงมาจากตรงนู้นนะคะ เดินลงมาจากตรงนู้น เดี๋ยวขากลับเราจะเดินอีกเส้นทางหนึ่ง หมู่บ้านเล็กๆค่ะเงียบๆ เงียบสงบ ก็สะดวกสบายค่ะ สะดวกสบายลงมาซื้อของ เดินขึ้นเนินค่ะ เดินขึ้นเนินนิดหน่อย
I dare you to fix me.
เป็นช่วงเวลาที่นักเรียนเริ่มพัก
I'm crossing the line again, falling on my knees.
พักเที่ยงค่ะนักเรียนพักเที่ยง เดี๋ยวเราจะเดินผ่านโรงเรียนนะคะ โอ้
No stranger to pain, never ending.
ไม่ได้ออกกำลังกายนานค่ะ ไม่ได้ออกกำลังกายนานเดินขึ้นเนินนิดหน่อยหอบแฮกๆ
It's on something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving.
เราก็จะเดินกลับไปอีกทางนึงนะคะ
Admit that I'm afraid.
เมื่อกี้เรามาทางนี้
If I let go of this pain,
เพื่อคลิปค่ะ
am I complicitly betrayed?
เพื่อคลิป เพื่อคลิปเราก็จะแยกไปอีกทางหนึ่ง โอ้ เดินนิดเดียว เหนื่อยค่ะ
There's no air left to breathe.
เพราะว่าเดินขึ้น เดินขึ้นเนิน
I'm drowning.
เป็นช่วงนักเรียนเลิกพักเที่ยงค่ะ
Vultures are circling me,
ไปไปรษณีย์มา
around it.
แล้ว ก็
I need to fight, I know it's just so hard to let it go.
ซื้อของนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็
Shine a light I can see.
ไม่ติดเที่ยง โชคดี โชคดีไปทัน เพราะว่าไปรษณีย์เขาจะปิดตอนเที่ยง ถึง บ่ายโมงค่ะ
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you
นี่ค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศ รอบๆหมู่บ้านนะคะ
keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage,
ขอหลบเด็ก หลบเด็กนิดนึงค่ะ
am I
นี่ค่ะ
complicitly betrayed?
นี่ โรงเรียน มีรั้ว
Something I can't forget.
โอ้
My heart won't let it rest, but you
เดินมาถึงโรงเรียนแล้วนะ โรงเรียนก็อยู่ไม่ไกลค่ะ อยู่ ใกล้ๆบ้าน
keep on forgiving.
โอ้
Oh, oh, admit that I'm afraid.
เดินนิดเดียวหอบเลยค่ะ
If I let go of this rage,
เพื่อน เราเดินแยกมาจากตรงนู้น
am I complicitly betraying my heart, my love, my life, the price? It's hard to find, to find goodbye.
บรรยากาศรอบๆหมู่บ้านค่ะ ก็จะเป็นโรงเรียน โอ้แล้วจะไปเดินขึ้นภูเขาไหวไหมเนี่ย เดินแค่นี้เหนื่อย โอ้
My heart, my love, my life, the price is hard to find.
หอบแล้ว เดี๋ยวตรงหัวโค้งนู้นก็จะเลี้ยวขึ้นไปก็ถึงบ้านแล้วค่ะ หิ้วของด้วยเดินด้วย โอ้ my god
There's no air left to breathe.
โอ้ มีเล้าไก่ อ่า มีเล้าไก่ด้วย
Shine a light I can see.
นี่ค่ะ พักเหนื่อยแวะดูไก่ก่อนค่ะ แวะดูไก่แวะดูไก่ ก็จะมีผู้ปกครองมารับเด็กนะคะ บางคนกลับเองได้บ้านไม่ไกล บางคนก็ พ่อแม่ไม่ได้ทำงานก็เดินลงมารับค่ะ โอ้ Holiday นาน Long time holiday walk a little bit already tired.
Name is Gabriela. Ja, ich war bei ihrem
นู่นค่ะ บ้านพี่ลินดาก็สีเขียวๆนู่น โอ้ เหนื่อยค่ะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เดินแค่นี้เหนื่อย Long time holiday walk a little bit already tired. My God, my God, my God. นี่โบสถ์ค่ะ Here is the church church behind my house. Here. นี่ค่ะโบสถ์ โบสถ์ที่อยู่หลังบ้าน นี่ค่ะ มีรถเมล์ รถเมล์มาแล้ว ป้ายรถเมล์ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านค่ะ นู่นน่ะ บ้านก็สีเขียวๆนู่น นี่มีป้ายรถเมล์ ก็สองป้ายรถเมล์ ถ้าเกิดนั่งรถเมล์ก็ สองป้ายรถเมล์ค่ะ แต่ว่าเราเดินอ้อม นี่ก็เป็นโบสถ์ค่ะ โบสถ์ อพาร์ตเมนต์หลังนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามบ้านพี่ลินดานะคะ นี่ค่ะ เริ่มมีคนมาอยู่แล้วค่ะ ที่จริงชอบอพาร์ตเมนต์หลังนี้มาก แต่ว่ามันอยู่ตรงทางสามแพร่ง ก็เลยยกเลิกความคิดค่ะ รถไปรษณีย์ นี่ค่ะ เราก็ถึงบ้านเราแล้วนะคะ ได้กี่นาทีไม่รู้ โอ้ Now we are at home, already at home. Oh, so tired. Walk only. โอ้ จักรยาน Special bicycle. โอเค ถึงบ้านแล้วค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ อยู่เป็นเพื่อน รับฟังพี่ลินดาเดินบ่นไปเรื่อยๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ